สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เจมส์แบบเด็ด Channel นานแล้วนะครับไม่ได้ทำคลิปกินนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปกินมั่ง เมื่อกี้ผิดพลาดนะครับ โอ้ยกินหนูไปตัวหนึ่งนึกว่าอัดแล้ว ลืม <laughs> เหลืออยู่ตัวเดียว โอ้ดูดิ กินไปจนจะหมดอยู่แล้ว ลืมดูว่าอัดชิบหาย ชิบหาย ว่าแล้วเบลอไปหมดเลย ช่วงนี้ลงคลิปแบบมั่วๆอีตัวมาก ทั้งขี่รถทั้งเที่ยวทั้งจักอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งเป็นช่วงๆกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็พบกับช่องแดกไปเรื่อย ไปเที่ยวก็ขี่ไปเรื่อย อันนี้ก็แดกไปเรื่อยก่อนนะ โอ้พลาดมากนะกินกับตอนนั้นไปเที่ยวที่นครนายกมาก็เลยซื้อหนูมานะครับ2ตัว แต่กินไปแล้วตัวหนึ่งลืมอัดคลิปเจริญแท้ๆกินไปหมดเป็นตัว เพิ่งรู้ว่าตัวเองลืมอัดคลิป สนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียวนะ นี่ก็ไปเที่ยวนครนายกก็ได้หนูตัวนี้มานะครับ เอาใหม่อีกรอบ <laughs> ดูดิตัวใหญ่ๆ แล้วก็กินกับน้ำพริกตาแดง ดีนะเหลือข้าวอยู่ <laughs> ยังเหลือข้าวอีกนิดนึงซื้อข้าวมา10 บาทเหลืออยู่แค่นี้ โอ้โห หมด ดูดิ ซากกองแห่งความทรงจำ เศษหนู <laughs> ชิบหายมากินต่อ เสียงมันไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่านะกล้องก็อยู่ไกลด้วย ลองดูลองกล้องใหม่ด้วย ดูดิว่าทำคลิปกินนี้มันจะฟังรู้เรื่องกันอยู่เนาะ มาหนูต่อครับ มันกินอย่างนี้แหละ เมื่อกี้ กินอย่างนี้เลย เดี๋ยวเคยเห็นแบบเดจาวูไหมกินเหมือนเดิม นี่แหละ มันถึงจะเป็นแบบเด็ดChannel ต้องกินประมาณนี้ ฮาตัวเอง นั่งกินนั่งพูดกับกล้องตั้งนาน ดูดิเอ้าไอ้เหี้ยกูลืมอัดนี่หว่า <laughs> มันเป็นตัวหนึ่งพอดีเลย จิ้มพริกตาแดงเขาหน่อย ดีนะไม่หมดไป2ตัวแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าลืมอัด ไม่งั้นคลิปนี้เฟลแน่เรียบร้อย ซื้อหนูมา อยากกินแต่ไม่มีคลิป งานเยอะจัดช่วงนี้สมอง error <laughs> นึกแล้วขำตัวเองไม่หาย จะบ้าตาย หมดน้ำพริกตาแดงก่อน <laughs> ในความอร่อยยังมีความฮา บอกเลยว่าสุดยอดมาก นุ่มหอม นี่ขนาดเขาย่างมาแล้วนะแล้วเราก็เอาไปหมัก ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง แล้วเขาเอามาทอด ก็ยังหอมอยู่ หวังว่าคนขายคงไม่หนูคัดไซส์ไม่กินนะ <laughs> น่าจะไม่ใช่หรอกเพราะว่าถ้าเป็นพวกหนูท่อหนูอะไรเนี่ยมันจะเยอะแต่เนี้ยมันไม่ค่อยมี ก็จะเหมือนแถวแถวบ้านเลยกินแถวแถวบ้าน แต่จริงๆช่วงข้าวที่เขา เกี่ยวข้าวมันก็จะมีมันหน่อยๆนะประมาณนี้แหละมันจะมันไม่ค่อยเยอะ นี่ดูตับหนูนะจ๊ะ อดแดกหัวหนูให้กินเลย กินหัวหนูไปซะละลืมอัดคลิป อร่อย หอมมากเนื้อนุ่ม ใครชอบกินหนูจะรู้เลยนะหนูย่างหนูอะไรเนี่ยเนื้อมันจะ อร่อยมากนุ่มหอม ใครไม่ชอบก็ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมอยากกิน ไม่มีอะไรมาก เห็นแล้วมันอยากกินก็เลยทำคลิป ถ้าเป็นมาเครื่องสมุนไพรดีๆนะแล้วก็ย่างดีๆนะหอมกว่านี้อีก แต่เนื่องจากขี้เกียจ เพราะขี้เกียจ หาตัวเองไม่หาย อย่าไปบอกใครนะอายเขา อัดคลิปกินจนเป็นตัวแล้วมาดูกล้องอ้าว ลืมอัด สมองไปหมดแล้วช่วงนี้ ตัวที่สองอืดเหมือนกันนะเริ่มอิ่มแล้ว ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วตัวเล็กๆมันมีแบบ เล็กบ้างใหญ่บ้างเราไปซื้อ เอาตัวเล็กๆอะไปผัดหมดแล้วแล้วก็ หาเหลือแต่ตัวใหญ่ๆมา เก็บไว้มาย่าง มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ แต่เสือกลืมอัดตอนแรก หางหนู อันใหญ่ๆมันใช้ไม่ได้นะแทะได้อันเล็กๆไม่ได้ทอดกรอบ ฟันจะแตก จะเลอ ตรงนี้คือสุดยอดของมันขา แต่ให้เหลือ แทะให้หมดทุกซอกทุกมุม ตอนต้นคลิปอย่าสงสัยว่าทำไมมือมันปากมัน หมดแล้วครับ หมด <laughs> พูดแล้วตลกตัวเอง อัดคลิปไปเป็นตัวกินเป็นตัว อ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่ ซากวิญญาณของหนูนะ แล้วก็น้ำพริกตาแดงก็เหลือนิดเดียว 90 บาทก็หมดไปแล้วเหลือนิดเดียวตอนคลิปตอนนี้ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับถ้าใครยังดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ พูดอะไรวะลืม <laughs> เหมือน error ไปสักหนึ่งช่วงหนึ่งเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องแบบเด็ด Channel นะครับในช่วง แดกไปเรื่อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะมีคลิป ช่วงต่อไปช่วง เหมือนที่ผ่านมาเลยขี่ไปเรื่อย มั่วไปเรื่อยเที่ยวไปเรื่อย อิ่ม สองตัว แบบเด็ด แบบเด็ดจริงๆ พี่น้อง นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนเลย สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ